เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้กระทบไหล่ใกล้ชิดกับศิลปินดังระดับโลกนะคะ อย่างแจ็คสัน หวังหรือว่าพี่แจ็คค่ะ งานนี้นักแสดงหนุ่มออกัส วชิรวิชญ์นะคะ ก็เลยมาขอเล่าถึงโมเมนต์ที่ได้ใกล้ชิดกับพี่แจ็คบอกว่าได้มีโอกาสมาเตะบอลร่วมทีมเดียวกัน ไปกินข้าวแล้วก็ปาร์ตี้ร่วมงานกันอีกด้วย จากที่หนุ่มออกัสเนี่ยไม่ได้รู้จักพี่แจ็คเพียงแค่เห็นผ่านๆทางโซเชียลบ้าง แต่ตอนนี้เรียกได้ว่าโดนตกเต็มๆ และหนุ่มออกัสนะคะก็ขอบอกอีกว่าพี่แจ็คเนี่ยทั้งเตะบอลเก่ง friendly รวมถึงน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็หวังว่าถ้ามีโอกาสได้เจออีกเนี่ยก็อยากจะเจอพี่แจ็คอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวเขาก็น่าจะกลับมาไทยอีกนะครับใช่ก็หวังว่าจะได้เจอพี่เขาอีกใช่เขาน่ารักครับไปเตะบอลครับ เป็นแบบเหมือนงาน private หน่อยๆครับเตะบอลด้วยกันแล้วก็กินข้าวพูดคุยประมาณนั้นมากกว่า จริงๆ ตอนแรกเราก็ไม่ได้รู้จักเขาใช่ก็เห็นในโซเชียลบ้างอะไรเงี้ยพี่เขาแบบอุตส่าห์มาเมืองไทยเราไม่ได้มา แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆ ที่จะมีคนชวนเราไปเจอพี่ที่เขาเป็นแบบระดับโลกอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่าลองไปหน่อย ก็ดีเก่งครับพี่แจ็คเก่งครับฟิตอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็พอพูดคุยกันก็คือได้รู้ว่าเขาก็คือ friendly แล้วก็น่ารักมากก็คุยเรื่องแบบในวงการบันเทิงหรือการใช้ชีวิตอะไรประมาณนั้นมากกว่า ตอนแรกไม่รู้จักแต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าก็รู้สึกดีใจที่ได้ได้รู้จักเขาอะครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ